เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้อะไรครับ สิ่งประดิษฐ์ที่สมัยวอร์เรนไม่มีมาช่วยเรา ก็คือ Excel นะครับ ก็จะช่วยได้ง่ายมาก ถ้าบริษัทกำไร 1 เหรียญ นะครับกำไรต่อหุ้นและ สมมุติเมื่อกี้กำไร 1 ล้าน แล้วมีล้านหุ้นก็กำไรต่อหุ้น 1 ล้าน เอ้ย 1 เหรียญ หรือ 1 บาท บริษัทกำไร 15%ทุกปี เพราะนั้นปีที่ 2 จะกำไร 1.15 ใช่ครับกำไรสะสมก็จะกลายเป็น1บวก 1.15 เป็น 2.15 ปีที่ 3กำไร 1.32 เป็น 3.47 เพราะนั้นเราจะรู้เลยว่าถ้าบริษัทกำไรเติบโตขึ้นปีละ 15%เนี่ย ถ้าจะซื้อให้ได้ 10 ปีคืนทุน เราซื้อที่ประมาณ 20 ก็คือ PE 20 ประมาณเนี้ย ซื้อที่ 20 ล้าน 10 ปีคืนทุน ถูกไหมครับ เพราะนั้นถ้าเราจะเผื่อความ safe ไป เพราะว่าในโลกแห่งความเป็นจริงไม่มีอะไรแม่นยำ เขาก็เลยต้องเผื่อสิ่งที่เรียกว่าอะไรครับ ตามหลักลงทุนก็คือ margin of safety ส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยว่า อันนี้เรามองโลกในแง่ดีว่ามันโตมาแล้ว 15% 10 ปี อีก 10 ปีข้างหน้ามันโต 15%แต่ถ้ามันโตไม่ได้ตามนี้ เราก็ไม่คุ้มที่จะลงทุน 20 ล้าน เพราะนั้นวิธีแรกที่ง่ายสุดคือ เราอาจจะตีว่าซื้อที่ประมาณ 8 ปีคืนทุน เราซื้อที่ 13 ล้าน เพราะนั้นต่อให้บางปีเนี่ย กำไรไม่โตเท่านี้หรือกำไรไม่โตหรืออะไรก็ตามยังมีความเป็นไปได้ที่ 10 ปีเราก็ยังจะคืนทุน ถูกไหมครับ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งคือ แทนที่เราจะคิดว่าบริษัทโต 15%เราให้โตประมาณ 10%แล้วเป็นไงครับ ก็จะเห็นว่าเราซื้อได้ที่ประมาณเนี่ย 16 ล้านก็ยัง 10 ปีคืนทุน หรือว่า 13 ล้านเผื่ออีกนิดนึง เท่านั้นเอง อันนี้ก็เป็นวิธีการคำนวณแบบง่ายๆ แล้ววิธีนี้มันใช้ได้ผลจริงแค่ไหน ก็จริงครับ เพราะว่าราคาหุ้น ระยะยาวแล้วเมื่อกี้ สุดท้ายสิ่งที่กำหนดราคาหุ้นคืออะไรครับ ในตลาดหุ้น ผลการเงินบริษัท แล้วราคาหุ้นมันก็จะอยู่ที่ตัวนี้เป็นหลัก แล้วคูณกับ PE ถูกไหมครับ เป็นราคาหุ้น ราคาหุ้นเท่ากับ EPS คูณ PE นะครับ เผื่อใครที่ไม่ค่อยทราบเรื่องเล่นหุ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหุ้นทุกตัวมันจะมี PE สูงต่ำแต่ละปีอยู่แล้ว ถูกไหมครับ สมมุติเราให้หุ้นตัวเนี้ย PE สูงต่ำคือ 5 กับ 15 เพราะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่มัน กำไร 1 เหรียญ ราคาหุ้นที่เป็นไปได้ปีนั้นก็คืออะไรครับ5ถึง15 อะไรครับ เปล่าครับ PE ต่ำสุดคือ 5 PE สูงสุดคือ 15 เพราะนั้นถ้า EPS 1 เหรียญ ราคาหุ้นที่เป็นไปได้คือ 5 ถึง 15 ปีนั้น ถ้าผ่านไป 5 ปี EPS เป็น 1.46 เป็นไงครับ อันนี้ผมเอาเพื่อตัวเลขง่ายเอาเป็น 15%ผ่านไปนี่ครับ ผ่านไป 5 ปี 1.75 ราคาหุ้นเป็นประมาณเท่าไหร่ครับ งง <laughs> เดี๋ยวผมทำให้ง่ายขึ้นครับ ผมมีปีที่ 0ให้ แป๊บหนึ่งนะครับ ปีที่0 1 2แบบนี้จะง่ายกว่าครับ เริ่มต้นปุ๊บปีที่5มันจะกำไรประมาณ2เหรียญสมมติเราเริ่มซื้อปีนี้ปี5กำไร2เหรียญเพราะนั้นราคาหุ้นก็เป็นไปได้10ถึง30พอผ่านไป10ปีเป็น4เหรียญราคาหุ้นก็เป็นไปได้ที่20ถึง60เพราะนั้นถ้าเราชัวร์ว่าบริษัทจะกำไรเพิ่มขึ้นเรื่อยๆยังไงราคาหุ้นก็ต้องเพิ่มขึ้น ราคาต่ำสุดของปีก็จะสูงขึ้น ราคาสูงสุดของปีก็จะสูงขึ้นก็จะไม่ต้องห่วงอะไรเลยนึกออกไหมครับ เท่านั้นเอง แต่ผม อีกอันหนึ่งที่จะให้ดูนะครับ เรื่องของ PE growth PEG ใครรู้จักมั่ง อ๋อไม่รู้เลยครับเครียดเลยครับอย่างนั้นผมไม่รู้จะอธิบายยังไงเลยนะครับ เอาง่ายๆเมื่อกี้เดี๋ยวผมอธิบายแบบ short ๆแล้วเราจะไปสู่เรื่องของความง่ายกันอีกเยอะ ชาร์ตนี้นะครับ คร่าวๆเมื่อกี้ที่บอกว่าสุดท้ายบริษัทราคาหุ้นโตตามกำไรถูกไหมเรามาดูอันนี้ให้ชัดเจนครับ เขามีสิ่งที่เรียกว่า PE growth อยู่ก็คือเวลาซื้อหุ้นเนี่ย ให้ซื้อหุ้นที่ PE ต่ำกว่า growth หรืออัตราการเติบโตบริษัท แล้วจะไม่ค่อยขาดทุน เพราะว่าอะไรครับเพราะสมมุติว่าเราเป็นเคสเนี่ยบริษัทโต 15% แล้วเราซื้อที่ PE 15 จะเห็นว่ามันก็ประมาณ 6 7 8 ปีคืนทุนก็คือ safe แล้วถ้า บริษัทโตประมาณ 20% ต่อปีเราซื้อที่ PE 20 ก็ประมาณ 8-9 ปีคืนทุนก็จะ safe เพราะนั้น PE growth มันเลยเป็นหลักการที่ง่ายๆให้จำได้ว่าถ้าซื้อเมื่อไหร่ที่ซื้อหุ้นที่ PE ต่ำกว่าอัตราการเติบโตปุ๊บ จะค่อนข้างปลอดภัยเพราะเป็นไปตาม logic อันนี้อยู่แล้วแต่ตอนแรกต้องมั่นใจให้ได้ก่อนนะครับว่ากำไรมันโตจริงๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เสริมมาอีกอันก็คืออันนี้ว่า ถ้าเราลงทุน แบบนี้ นี่ จะคาดการผลตอบแทนได้ชัดเจนก็คือว่า ในตลาดหุ้นที่เป็นสภาวะปกติครับ PE กับ Growth มันจะใกล้กันเป็นจุดสมดุล นะครับ ราคาหุ้นจะเป็นสมดุลถ้าเป็นช่วงที่ตลาดหุ้นแพงเกินไป PE จะสูงกว่า Growth เพราะนักลงทุนให้ความคาดหวังไปด้วย นะครับตลาดถูกกระตุ้นเกินไป แล้วก็ถ้าช่วงตลาดแย่ๆ PE จะต่ำกว่า Growth เพราะนั้นถ้าสมมุติเราซื้อหุ้นดีๆสมมุติมีโตขึ้นประมาณนี่ 25% บริษัทดีมากในเคสคล้ายๆ CPO เมื่อปี 2008 โตประมาณ 25-26% แล้วเราซื้อได้ที่ PE 12.5 ซึ่งตอน 2008 ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วเราเป็นไงครับผ่านไป 5 ปี บริษัทโตปีละ 25% กำไรต่อหุ้น บริษัทโตขึ้นเรื่อยๆถูกไหมครับกำไรเป็น 5 แล้วมาขายที่ปีปัจจุบันสมมุติได้ PE 20 ก็คือตลาดยังไม่ได้แบบดีเวอร์ถูกไหมครับเราจะได้กำไรประมาณ 37% ทบต้นต่อปี นะครับถ้าผ่านไป 10 ปีได้กำไรประมาณ 31% ทบต้นแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเวลาที่เป็นนักลงทุนแบบวอร์เรนก็เลยจะไม่ต้องดู คิดมากเรื่องราคาหุ้นระยะสั้น เพราะตั้งแต่ที่เราซื้อเราคาดการณ์ไว้เรียบร้อยแล้วว่าถ้าบริษัทยังโตได้แบบนี้อีก 5 ปีข้างหน้า เราจะได้เงินเท่าไหร่ในเคส หรือในกรณีที่ได้ผลตอบแทนสูงสุดกับผลตอบแทนต่ำสุด ต่อให้เราซื้อ หรือต่อให้เราไปขายในช่วงที่ ได้ ตลาดหุ้นยังไม่ดีถูกไหมครับ เราก็ยังได้ผลตอบแทนประมาณ 25%ต่อปี แบบนี้ไม่มีใครรู้อนาคต แม้แต่ตัววอร์เรนเอง หรือนักลงทุนทุกคนผมเองก็ไม่รู้ สิ่งที่เราทำหรือทุกคนทำก็คือ การดูข้อมูลและตัดสินใจลงทุนในสิ่งที่ดีก่อน แล้วหลังจากนั้นไม่ใช่ซื้อแล้วลืมเลย มันเลยเป็นหน้าที่นักลงทุนว่าจะต้องนั่งอ่านงบการเงินทุก quarter ครับ เพื่อดูว่าบริษัทยังเป็นไปตามสมมติฐานหรือเปล่า อย่างกรณีเช่นสมมติเราซื้อแบล็คเบอร์รี่ตอนที่มันคิดว่าดี แล้วอยู่ๆแบล็คเบอร์รี่ยอดขายตกลงขาดทุนไปเรื่อยๆ แล้วเราคิดว่ามันยังดีเหมือนเดิมมันก็ไม่ได้ เพราะราคาหุ้นมันจะตกไปเรื่อยๆ มันเลยเป็นเหตุผลว่าเราก็ยังต้องตามงบการเงินหรือตามอ่านบริษัทต่อไปนะครับ จะซื้อแล้วไม่ยุ่งเกี่ยวเลยไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ถูกครับเพราะบริษัทมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ นี่คือ เดี๋ยวผมกำลังจะพูดว่าเป็นปัญหาที่คนลงทุนแบบวอลเลนแล้วผิดพลาด ก็คือการไม่ได้อ่านงบการเงินต่อเนื่อง และไม่รู้ว่าบริษัทเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน อย่างวอร์เรนเองเคยลงทุนผิดพลาดก็ต้องขายการลงทุนเมื่อรู้ว่ามีบางอย่างที่ไม่เหมือนเดิม หรือเช่นถ้าเราไปลงทุนบริษัทยาไว้ แล้วบริษัทยาสิทธิบัตรหมด ยาที่เคยกำไรสูงสุด กลายเป็นของที่ทุกคนก๊อปมาขายแข่งได้แบบนี้เราก็ต้องรู้แล้วก็ต้องขายให้ทันเหมือนกัน เพราะนั้นอย่างแรกสุด ถ้าจะลงแบบนี้เลยก็ต้องเป็นเหมือนแนววอลเลนสูงสุดนะครับ คือเลือกบริษัทที่ดีมากๆ จนแทบไม่มีอะไรมา กระทบความสามารถเขาได้ เช่นเหมือนโค้ก หรือแบงค์ที่ดีมากนะวอลมาร์ทเรารู้ว่าแบงค์ ปัจจุบันแม้มันจะเป็น Red Ocean แต่แบงค์ใหญ่ก็ยังแข่งกันไป แล้วแบงค์ก็จะต้องอยู่ต่อไปอีก 20-30 ปี ถ้าไม่ได้เลือกแบงค์ ที่ aggressive คือ ดำเนินงานแบบเสี่ยงเกินไป ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาแบบนี้ครับ เดี๋ยวไปว่ากันลึกๆอีกทีนะครับ เดี๋ยวค่อยๆฟังไปก่อน เรื่องอันนี้ก็จบนะครับ เพราะนั้นอย่างแรกสุดคือดูบริษัทที่ดีแล้วตามดูต่อไปทุกๆ quarter ทุกๆ ปีว่าบริษัทยังดีอยู่ กลับมาที่หลักการเดิมครับวอร์เรนบอกว่าลงทุนเหมือนเราเป็นเจ้าของบริษัท ถ้าเราเป็นเจ้าของบริษัทเองจริงเราจะต้องรู้ว่าบริษัทยอดขายและกำไรดีไม่ดียังไงถูกป่ะครับ